เอ้ย
ฮะ
เออเป็นเด็ดนะ อันไหนล่ะกล้องข่อย
ผู้ไปพูดแล้วอุ้ยเดี๋ยวไปหาตาชาน
ตาย กล้องข่อยเองไปไว้นู่น
ยาหนิงเดินไปเลยนู่นไปหาตาชาน
ไม่อันยาอันนั้นปูเด้ปูเด้
เร็วเร็ว
ไปไหนอะไร
ปูชานะมี
เร็วเร็วเร็วนู่นน่ะให้ผู้ชายเดินไปเลยนั่นน่ะ
ไปไหน
นั่นน่ะ
เอามาตั้งแต่วานนี้แล้วอันนั้นน่ะ เห็นอยู่
ยาคำใส
มาตั้งแต่เมื่อวานนี้
เร็วเร็วหน่อย นั่นน่ะพวกผู้ชายอ่ะไปเลย
เขาจะไปรู้ไหมเนี่ย
เอาว่าโมง 3 โมง 0มาแล้วเราเอา
ไม่พอกิน
ไม่ต้องเฮาเด้อ
อ่ะ ได้กัปตัน ไปเบิ้งในผู้
กูก็ไปถ่ายคลิปโลดไปถ่ายคลิปโลด ถ่ายคลิป ถ่ายโลด จอบเบิง แม่พีจอบเบิงสตอรี่นะคะย่าหนิงสวัสดีนะคะตอนเช้า
สวัสดีนะคะนี่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะทั้ง16ท่านนะคะสวัสดีนะคะนะคะ
ทำเลยไม่เป็นไรหรอกแม่พีมาไม่ทัน
ขอบคุณนะคะ คุณอรสานะคะ คุณวรภานะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ อันนี้ไปแพ็คกล่อง เตรียมส่งไส้กรอกนะคะ สวัสดีนะคะนะคะ คุณวรภาคุณวันเพ็ญนะคะ คุณวันเพ็ญคะนิกกี้กินข้าวเรียบร้อยเลยนะคะให้ตาฟื้น
นี่นะคะก็สวัสดีนะคะ
เอาไปให้นะคะ
FC ทุกท่านนะคะ คุณแม่ลำพายติดตามแล้วค่ะ
ซื้อต้ม เขาเรียกว่าอะไรต้ม
ขอบพระคุณนะคะ
กี่รอบกี่รอบแล้วพี่ดา
ต้มม่ามนะคะต้มม่ามให้เขานะคะเนาะเดี๋ยวถ้าวันไหนไปแมคโครนะคะจะซื้อมา
ทำไมถึงโทรไม่ได้พี่ดา พี่ดาคะย่าหนิงซื้อผักหวานมาให้เตรียมแล้วพี่ดา
ไว้ต้มให้เขานะคะเพราะว่าม่ามนะมันจะอ่อนนะคะ
แล้วก็โทรแล้วค่ะพี่ดาโทรไม่ติดเลยค่ะพี่ดา
มันจะอ่อนมันก็จะกินแบบ
น้องใจพี่ดาพี่ดา
สบายนะคะ
เอารอ
ให้เบอร์ผิดหรือเปล่า
นะคะสวัสดีนะคะ
ยายสมอนอีกบ่โอ้ย
โทรไม่ติดเลยค่ะพี่ดาคะ คุณมาริโอเดี๋ยว
สวัสดีนะคะนี่ค่ะ
อืม
ไปบังแดด
ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะนะคะ
ให้เมดา นะคะหนู จะได้
ไหน
รอ
ไม่ร้อน
เจ้าของมาสิคะ
โอ้ยคุณมาริโอเอ้ย
แล้วยายลองเราไปไหนแล้วเนี่ย
ค่ะพี่ดาคะ
อ๋อนี่ไงยายลองนะคะนี่ไงเครื่องยายลองอยู่นี่
ไปไปย่างละ ลำก็ลำไปเลยก็แจกไปเลย
นั่นแหละแม่พีคนเดียวหนึ่ง รักสีบานไปเลย
ทำไมแม่พี
ช้าแต่อยู่เอาไหว้
ไม่รู้
ไม่แล้วเข้ามาเดินหวาน
ท่าไหว้ท่าไหว้รอ
ไว้รอเลยค่ะ
อะไร
เดี๋ยวแม่พีก็มาแม่พีนู่นเขาเห็นแหละนู่นเสื้อสีเหลืองนู่นกำลังมาอยู่
สวัสดีนะคะนี่ค่ะ
กำลังเตรียมรำ
พอดีเลยไหว้ท่า ไหว้ท่าเลยค่ะ
เดี๋ยว ชื่อเจ้าถ้าถึงชื่อเจ้าแล้ว
เออ
นั้นเลยเด้อ
สวัสดีค่ะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะเดี๋ยวเราจะไปตรง
ยังกันเนาะทางคุณแซ่ๆอยู่บ่นี่ เสียงเพลอ ไปท่ายโลด เสียงเพลอแซ่ๆอยู่
สวัสดีนะคะ คุณวิไลรัตน์สวัสดีนะคะ
เบอร์ ถูกต้องไหม พี่ดา เบอร์ถูกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแปลไม่กดก่อน วันนี้มีร
นี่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 ละเอาไปเสียบไว้ในกล้วยเด้อเอานี่เอาอันนั้นออกแล้วก็ ขัน
เดี๋ยวจดเอาใหม่นะคะพี่ดาคะเบอร์ถูกหรือเปล่าเนาะ
ไม่ดาเข้าป่าแน่เลยนะป่า
เบอร์นี้เหรอคะคุณปอน
ก็ช่างตัดออกไปเลย
เบอร์นี้เหรอ
ไม่รอไม่รอนะคะ
0 8
ผู้ใดแปลกๆมาทางนี้ค่ะ FC เอ้ย
4 2
ออกมาแล้วบ่พ่อที
142 2102
มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะเนาะ
นายไม่ได้รับ
02เดี๋ยวโทรใหม่นะคะพี่ดา เดี๋ยวย่าโทร
เมื่อวานนี้ก็โปรอีกวันนี้ก็มาโปร
นาย
สองรอบสามรอบคงผิดเบอร์ค่ะพี่ดา
ไปแต่งตัว
ค่ะ
ชุดดำชุดอันนั้นเจ้าน่ะ
เดี๋ยวโทรใหม่นะคะ พี่ดา
มาเลย
โอ้ยโทรซื้อผักหวานมาไว้
เออมาเพื่อนบอกอยู่นี่เร็ว
น้ำไว้รอนะคะ
ไม่มีใครบอก
โทรไปก็ไม่ได้โทรไปก็ไม่ได้รอพี่ดาเข้ามา
บอกแต่เช้า
บอกว่าไม่ได้บอลลี่ก็เอาไหน
เออนั่นแหละมาเลย
อีกรอบนะคะพี่ดานะคะ
แม่ก็
นางรำก็ไปทอดทุนแล้วบ่
ก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ดาค่ะ
ส่งให้เขาเบิ่งรวดนะยาย
ขอบคุณที่หัวใจบอกมา
นายโพธิ
โทรตอนเย็นนะ
เมื่อวานนี้ก็โปรยวันนี้ก็โปรย
อยู่จ้าค่ะพี่ดาโทรตอนเย็นโอเคค่ะพี่ดาค่ะ
ไม่เกี่ยวเด้
มาครบหมดแล้ว
จะไลฟ์อันนี้ให้แล้วก็
เอาขปิดอยู่เด้
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะเนาะ พอดีมี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนมานะคะเนาะ ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคาปาริจิตนาคราชมหาลาภัง ทิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคาปาริจิตนาคราชมหาลาภัง ทิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะยศสุวรรณราชานาคามหาลาภัง ปาริกิตนคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในณที่นี้นะคะ ก็ปู่ยศสุวรรณ แล้วก็ปู่ปาริกิตแม่สุรพีสุรดาเจ้านางของพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในณที่นี้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็หลักบ้านหลักเมืองภูเขาหลก ภูเขาเหล็กไฟที่โด่งดังภูผาแอกที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ข้าพเจ้านาง
สมอนกับข้าว
จะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้หน้าที่การงานการเงิน ก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเข้าหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินข้าวเป็นเจ้าล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมาให้ไหล ร้อยล้าน มือสองข้างเขาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ให้เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าผ่านขอคนอย่าจนกว่าใครขอให้เห็นตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพเขาแข็งแรง
ทำไมต้องพูดจาไม่ไพเราะ มาถ่าย
เครื่องไม้ถ่ายเครื่องไม้เขาเรียกอยู่
ทุกวันขอให้ครอบครัวของเขาอบอุ่นไปด้วยทรัพย์
เห็นอยู่เข้าไปอยู่เมื่อวาน
ความรัก
ออกมาจากบ้านแม่
ตลอดปีตลอดไปด้วยเธอ
คนนี้มาเมื่อเช้าเนี่ย มาหาเรื่อง
เพื่ออะไรล่ะ
มาหาเรื่องเลยเนี่ย
ใจเย็นๆกันนะ
เราก็จะเย็นอยู่
ไปเดินเล่นมันไม่ใช่สถานที่เดินเล่น
เรียนแล้วก็จังหน้าเดี๋ยวนี้
ไปเข้าห้องน้ำ
ก็นี่นะคะ ก็เตรียมนะคะ เตรียมนะคะ
แล้วไปฉี่ที่เขาบอก ไม่ถูก
ยายลองคนสวยแม่พีไม่มาเหรอ
อะไร
ได้แม่พี ป๊าดคือหาตัวยากใช่เจ้า
จะรำกันไปด้วยนะคะ
ข้าเป็นลูกแต่หลาน ว่าจะออกมาได้
เรื่องใส่คะ
จอดแล้วก็
จะหาเรื่องจะหาเรื่องเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็น
จะหาเรื่องให้เราโมโหเนี่ย
ๆเออเออ
ก็เลยให้นอนอยู่ก็ดีนะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเลยมีบ้านไม่เป็นไร
แม่ยายแม่ใจเย็นๆเด้อ
จัดแถวค่ะ
เดี๋ยว
มามามารำมารำเร็วมามา
รื้อไว้ก่อน
นี่นะคะ ก็มีคนมาป่วนนะคะ มีคนมาป่วนนะคะ นี่นะคะ
ยังจะกลับวันจันทร์เราไม่ได้ขึ้น